ข้าวหมาก ข้าวหมาก นึ่งข้าวเหนียวทำข้าวหมากกันจ้ะวันนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเทน้ำล้าง ล้างยาง เทน้ำล้างยางออก ล้างหลายๆน้ำนะคะ จนกว่ายางจะออกหมด ประมาณ 3-4 น้ำ แล้วก็เราก็มากรองไว้ให้สะเด็ดน้ำ ถึงจะเอาไปผสมกับแป้งข้าวหมาก เสร็จแล้วก็เทออก เทออกแล้วก็เอาไปน้ำล้างอีก น้ำหมดไป เดี๋ยวไปเอาน้ำอีกก่อน แป้งข้าวหมาก ข้าวเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่กะละมัง เพื่อจะผสมกับแป้งข้าวหมาก แป้งข้าวหมาก แป้งข้าวหมาก ผสมแป้งข้าวหมาก ค่อยๆคนนะคะ คนให้ทั่วๆกัน คนให้ทั่วๆกันค่ะ คนให้ทั่วๆกันด้วยจ้า ข้าวเหนียวที่เรานึ่งแล้วก็ล้างยางออกเสร็จแล้วปล่อยให้สะเด็ดน้ำดีๆนะคะ แล้วเราก็มาคลุกเคล้ากับแป้งข้าวหมาก แป้งข้าวหมากหนึ่งก้อนเราบดให้ละเอียดนะคะ แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันดีๆ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เด้อพี่น้อง เฮ็ดสูตรง่ายๆ สูตรของอีฉันสูตรง่ายค่ะ สามมื้อก็ได้กินแล้ว ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปตักใส่กระปุกกันจ้ะ เรามาตักใส่กระปุกกันจ้า นี่น้องตักใส่กระปุก กระปุกแบบไหนก็ได้เด้อ กระปุกเป็นแก้วหรือกระปุกพลาสติกก็ใส่ได้ หรือใครจะห่อใบตองก็ได้ได้จ้า ห่อใบตองก็ได้ ใส่แล้วก็เราก็กดๆลงนิดนึง เราทำกินเอง เราก็ใส่เยอะเลย ประมาณนี้จ้ะ ใส่ ก็กดลงที่พื้นค่ะ ประมาณนี้ เอาไว้กินสัก วันหนึ่งคาบหนึ่งหรือสองคาบ ประมาณนี้ประมาณนี้พี่น้องกระปุกขนมกระปุกขนมน้องกัปตันเขากินเสร็จแล้วก็เก็บล้างกระปุกไว้ ประมาณนี้ ขยับกล้อง นี่ก็ใส่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็กดลง แบบนี้จ้าเราไม่ใส่เต็มนะจ้ะเพราะว่าเราเดี๋ยวกินไม่หมดเปิดแล้วจะกินไม่หมด เราก็ทำแบบนี้แล้วก็ปิดฝาไว้วางไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณ3 วัน แล้วเราก็จะมาชิมกันจ้าคอยดูนะคะ